Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับวันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับ เป็น Wing Bar Evo นะครับ สีบรอนซ์เงินพร้อมตัวแร็คจักรยานนะครับ เป็นตัว Thule Proride นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งแร็คจักรยานได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดถอดล้อจักรยานนะครับ เวลาเอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวคานนะครับ ตัวคานจะเป็นคานตรงรุ่นนะครับ ผมติดกับราวเดียวกับตัวรถได้เลย มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ตัวคานจะเป็น Wing Bar Evo นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับผม ในส่วนของตัวแร็คจักรยานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น proride นะครับ ผมมีฐานรองล้อจักรยานให้นะครับ มีสายรัดล้อนะครับ มียางกันล้อเป็นรอยนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมฐานรองนะครับ สายรัดแล้วก็ยางกันรอยนะครับในส่วนของตัวแร็คจักรยานนะครับ ตัวนี้จะมีตัวล็อกจักรยานนะครับ เป็นตัวกันขโมยนะครับ ผม จะจับเขากับตัวเฟรมนะครับ ตัวนี้มียางรองนะครับ ส่วนตัวแร็คจักรยานเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกุญแจล็อกของเขาแยกอีกทีนะครับผม โอเคครับสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ ผมติดตัวชุดแร็คจักรยานบนหลังคานะครับ Thule Proride ครับผมขอบคุณครับ